อ่ะค่ะ มาพบพ้อกันกับหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันตอนสายๆ โอ้ย มื้อคืนพี่น้องเอ้ย จะแม่นแม่ครัวเสียใจคัก มึงเนี่ย
เอาไป
จะแม่นแม่ครัวเสียใจคัก เสียใจหยัง ให้ศูนย์ คิดว่าจังได๋ศูนย์ก็ต้องมา เว้าอยู่แล้วว่าศูนย์จะต้องมา เฮ็ดจังได๋ก็ต้องมา เอา ไป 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 ย่าสิทำงาน ไป ไป ไปเล่นไป จังได๋ศูนย์ก็ต้องมา เป็นแม่ครัวเว้าว่า สายด่วน
เนี่ย เนี่ย
สายด่วน ไป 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 ย่าเฮ็ดงาน ไป ไป
พี่ เร็ว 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 เร็ว
สายด่วนมื้อคืนนี่
ไป ไป ช็อต ไป ช็อต
ใส่ละพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ แม่ครัวกำลังหาอยู่ สายด่วนเมื่อคืนนี่ เนี่ย สายด่วนลาวแม่ครัววิ่งรูด 0 กับ 1 จังได๋จังไปกอดข้อกันมา แม่ครัวละมาฟันธง 30 60 80 90 อยู่พุ้นน่ะ เอ้ย เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง สายด่วนลาวเมื่อคืนนี่ เอา ผู้ใดอยากตามสายด่วนกะเข้ามาในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวบ่ลงได้เพราะว่า 5 โมงแลงแล้วพี่น้อง แม่ครัวถึงจะได้สายด่วนมา เมื่อคืนนี่กอดข้อกันมา 01 เต็มๆ เลย เอ้า เมื่อวานนี่เลขลาวออก 48 480 701 สามตัวก็คือ 701 สองตัวก็คือ 01 เลขล่างคือ 07 ศูนย์เบิดล่างเบิดบน เอามาไว้หลักสิบเบิด แม่ครัวจับไปหลักหน่วย เห็นบ่พี่น้อง แม่ครัวจับไปที่หลักหน่วย เนี่ย จับเลขเด่นหน่วยล่างว่าซั่น เอ้ย ไปออกหลักสิบเบิดซะละ เข้าแต่ตัววิ่งตัวแล่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา จักมื้อหนึ่งคงสิเป็นของเรา <laughs> เซียนอำเภอน้ำโสม เพิ่นรูด 1 เมื่อคืนนี่ แม่ครัวเพิ่นรูด 0 กับ 2 จับใส่กัน ว่าคือสิคักอยู่วะ เอา เข้าตรงเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตรง เข้า 0 01 10 ตรงๆ บัดเซียนกุดจับ เซียนกุดจับให้ 8 กับ 9 แต่ว่าเข้าโตเด่นมา อ่ะ เนี่ย เซียนกุดจับถือว่าหลุดเนาะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนเอาซุป เอาซุปเข้ามานี่แม่นะพี่ อ่ะค่ะพี่น้อง ตามต่องวด เซียนกุดจับเนาะ เซียนกุดจับ เด่นบนล่าง 5 6 7 8 วิ่งรูด 5 กับ 7 จับคู่มี 53 93 เอ้ย 53 95 27 97 87 82 63 62 เอา เด่นของเซียนกุดจับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นเซียนกุดจับ อ่ะ มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม เมื่อกี้นี่เซียนอำเภอน้ำโสมเขาวิ่งรูดตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูดตัวเดียว เซียนอำเภอน้ำโสม 1 นี่ว่าหัน นี่ค่ะพี่น้อง เซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งรูด 1 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ตามกันต่อ เซียนอำเภอน้ำโสมวิ่งรูด 3 เม็ดเดียว จับคู่มี 31 34 30 35 32 เอา ผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดเลขหน่อยโตจัดไปพี่น้อง สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสมเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งแม่ครัวบัดนี้
เดินไปไม่เห็นของ แล้วมือเรียนที่มอง
มาเบิ่งแม่ครัวบัดนี้ พี่น้อง แม่ครัวเด่นหน่วยล่างนะ บาดมา 10 เทิงสองตัวเทิง 0 10 0 ล่างพี่น้อง เอา สำหรับสายวิ่งสายแล่นกะ คือสิบ่ผิดหวัง แต่ว่าคันแม่ครัวปักหลักผิดกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง นึกว่าสูตรจะมา อ่ะ รอบนี้มาตามกันต่อ จับคู่ แม่ครัววิ่งรูด 0 กับ 2 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูด 0 กับ 2
มันคือตักดินให้พ่อตู้ ตอนแม่โคมาดู
ตักดินมาใส่ที่
เฮียน
62 60 2 กับ 0 นี่ติดเป็นอันดับเด้อพี่น้องเด้อ 2 กับ 0 นี่ติดเป็นอันดับ
สร้างก็คือตุ้ม
32 92 90
มีบัวเป็นยังไง ชุดเดียวมีได้ติดงานที่ตั้ง
ฮะ วิ่งรูด 0 กับ 2 คือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนั้นวิ่งรูด 0 กับ 6 ของแม่ครัว อะ แต่ว่าจักสิมาหลักหน่วยแม่ครัวบ่การันตี เพราะว่ามื้อวานนี่แม่ครัวการันตีว่าจังได๋ก็ต้องมาหลักหน่วยพะนะ มาหลักสิบพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย แม่ครัวว่านึกว่ามันสิมาหลักหน่วยล่างคักๆ ที่ 0 แต่เข้าหลักสิบ อะ รอบนี้จัดให้ 0 กับ 2 อีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่มี 24 20 62 60 32 92 90 96 และ 76 อ่ะ จัดไปเด้อพี่น้อง แต่ว่าจักสิมาบนมาล่าง บ่การันตี บ่ว่ามื้อวานนี้ แต่ว่า 0 นี่คิดว่ามาแน่นอน คิดว่า บ่คิดว่าสิมาหลักสิบทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาวันที่ 5 เด้อพี่น้อง บัดนี้เด้อ นี่คือผ่านมา เอาแม่ครัวอันเจียวออกก่อนสิไล่ตา หน้าจอไปพร้อมๆ กันระหว่างแม่ครัวกับเซียนอำเภอน้ำโสม พี่น้อง แคปหน้าจอไปพร้อมๆ กันเด้อ มื้ออื่นค่อยสิมีชุดวัดใจ FC เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามแล้วกะเพชรเมืองจันทน์คนบ้านสวนต่อคือเก่า อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้มื้ออื่นให้พี่น้องเฮงๆ ปังร่ำรวย สุผู้สุคนเด้อค่ะ เดินทางไปไสขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ